สบายดีพ่อแม่พี่น้องและหมู่เพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพันปุยคนหากินคือเก่าทุกคนเลย วันนี้พันปุยกาสิเดินทางเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าทุกคน วันนี้พันปุยกา ดักยิงหมูป่าคือเก่าทุกคน ดักยิงหมูป่าเก่ากิน หมากกระบกทุกคนทีนี้พันปุยกาขึ้นมาอยู่ต้นไม้ที่ห้อยแล้วนะทุกคนเลย พันปุยมามื้อนี้กามีสามคน มีพันโกยแล้วก็นายพรานใหญ่ผู้หนึงมาจากบ้านแกงยางเนาะทุกคน เพิ่นก็มานำพอดีไปมา พอดีว่าบ่าวปื้เพิ่นเพิ่นคาเวียกเฮาก็เลยพาคนมาแกงยางมานำเนาะทุกคน เพิ่นเป็นนายพรานใหญ่ก็เลย มานำมาเบิ่ง ก่อนทุกคนเลย เอาสิเป็นได้นะสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่ง ติดตามต่อรับชมกันทุกคนว่าสิมานหรือบ่ทุกคนเลย เพราะว่าตอนทวิตมาพันพุยก็พามาพดก็เลยบ่ได้แนะนำเปิดคลิปตอน ตอนทำอิฐนะทุกคนเดี๋ยวนี้พันพุยก็ อยู่บนต้นไม้แล้วเฮาก็แยกกันแล้วพันใหญ่ผู้หนึ่งก็ลาวก็ไปนอนอยู่กกบกอีกกกหนึ่งส่วนบ่าวโกยก็ลาวก็ไปนอนอยู่กกบกอีกเทิงอยู่เทิงส่วนเฮาก็นอนอยู่กลางนะทุกคน เดี๋ยวนี้พันพุยก็ขึ้นมาอยู่ต้นไม้เป็นที่ห้อยนะทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง สามสิบแล้วทุกคนเลยใกล้สิค่ำแล้ว อาสิเป็นได้นะก็ติดตามต่อกันทุกคนว่าสิมานหรือบ่ทุกคนเลยเฮาก็มาดักยิงหมูป่าคือเก่าแหละทุกคน ความสูงจากดินหาพันพุยอยู่ที่นี่ก็ประมาณเจ็ดหรือว่าแปดเมตรนะทุกคน ถือว่าสูงเติบ เอาทุกคนเลย เดี๋ยวนี้เราก็รีพ้นแล้วทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งโมงเนาะเพราะว่าฝนตกตอนดึก เราก็เลยลงมาจากต้นไม้เราก็เลยยังบ่ทันถ่ายเนาะเดี๋ยวนี้เราก็มารีอยู่ในเถียงเก่าของชาวบ้านเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้นี่ เป็นเถียงเก่าเขา เดี๋ยวนี้พระฟุยก็กำลัง เผาเผากระหอกหรือว่าคั่วกระหอกเนาะเพราะว่าพันกล้วยเพิ่นได้แต่หัวแรงนี่หอกตัวหนึ่งเราสิมาปิ้งกินในรอบดึกเลยทุกคนเลยเรากับพันกล้วยก็อยู่นี่แหละเดี๋ยวนี้ทุกคนเลยนี่เราสองคน ส่วนนายพรานมาจากบ้านปิงยางพรานใหญ่ผู้หนึ่งเราก็ไปนอนอยู่ เทียงลุ่มพุ่นทุกคนเราก็ปบไปอยู่พุ่น มันสิเป็นได้กะมาเบิ่งในรอบเช้าทุกคนเลย ว่าสิมานหรือบ่เพราะว่า รอบดึกนี่ฝนตกซ้ำทุกคน เสียดายเลยทุกคนเลยเพราะว่าฝนตกก่อนถ้าฝนบ่บ่ตกก่อน เฮาก็คือสิได้แหละอันหมูน่ะหมูก็เข้ามากินแหละ หมูเข้าตอนสาม สามสี่โมงแจ้งเลยเพราะว่าฝนตกตอนหนึ่งโมงโอ้ยเสียดายเลย หมดคืนเลยฝนตกมื้อนี้ทุกคนเลยเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาสองโมงแล้วยังบ่เช้าอยู่ทีนี้เฮาก็ดังไฟแล้วเพราะว่าแก้หนาวทุกคนเลย อากาศหนาวขนาดนุ่งเสื้อก็เปียกหมด นี่ก็เป็นกระหอกของพันกล้วยเรายิงได้นะทุกคนเลยนี่ เราได้แต่หัวแรงนี่เพราะว่าเราขึ้นไปอยู่อยู่กกบกอีกกกหนึ่งพอดีว่ากระหอกเข้าเราเราก็เลยยิงได้ตัวหนึ่งเนาะพอได้ปิ้งกินทุกคนเลย นี่กระหอก เดี๋ยวเราก็สิคั่วแล้วแหละก็เดี๋ยวเราก็สิปิ้งทุกคนเนาะเพราะว่าเราก็ยังบ่ได้กินข้าวแลงซ้ำเพราะว่าเราสิกินข้าวดึกแล้วแหละนี่ปิ้งกระหอกนี่ ส่วนนายพรานใหญ่อีกผู้หนึ่งเราก็ยังบ่ทันเห็นเนาะเพิ่นยังบ่ทันมาย้านเพิ่นไปนอนอยู่เถียงลุ่มพุ่นเลยทุกคนเนาะ เพราะว่าเราแยกกันอยู่เด้ เพราะว่าบ่อนที่เราอยู่น่ะอยู่ใกล้กับเถียงตัวลุ่มนะส่วนเราอยู่กับพรานกล้วยก็อยู่ใกล้กับเถียงตัวเทิงนี่เราก็เลยย้ายมาอยู่พี่อีกลงมาจากต้นไม้นะ
ทุกคน ผ่านโกยเฮากะกำลังปิ้งกระหอกหรือว่าหนูเนาะทุกคนเลย เพราะว่าปิ้ง กระหอกรอบดึกทุกคนเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันกินข้าวแลงทุกคน พอดีว่าฝนตกเฮาก็เลยรีบมาเที่ยงก็เลยถือเวลานี่ถือโอกาสนี้มาปิ้งหนูกินเลยทุกคนเลย นี่ เวลานี้ก็เป็นเวลาสามโมงเลย ใกล้สิแจ้งแล้วทุกคนเลยฝนตกก่อนโอ้ย คันฝนบ่ตกก็บางทีสิได้ยิงเลยหมูป่าทุกคน โอ้ยเสียดายเด้ฝนตกก่อน ไป มื้อเช้าสิหาลัดเช้าเลยทุกคนเด้อ เพื่อว่าสิมานหมูหรือว่าสิมานกระหอกหนูให้ได้ก็มาเบิ่งต่อนำกันเนาะทุกคนเด้อ ได้พันโกย หนาวบ่
นาว นาว นาว
<laughs> โอ้ย
คนป้อนผมผมแต่ว่าเลย Xong rồi bị ra cái này đu ra anh bị
แต่ว่ายิงปั่นอยู่เมาเลยเหรอเมาเลยเกม เดี๋ยวเกมไปเบะๆตอนหนึ่งโมงก็น่าจะเมียอ๋อ
แต่มันไม่ตัวแต่มันไม่ตัว
อ่า
แต่มันไม่ ตู้มีอะไรอยู่เลย
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันมันระบาดเนาะอย่างอยู่มันก็ยากเนาะแบบนั้นยากเนาะ
อืม เมียในในที่ร่าง เป็นหนักเลยนะ
เออ ว้า
ทุกคน ปิ้งกระหอกเฮาก็ถือว่าสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเด้ เดี๋ยวเฮาก็สิกินข้าวแล้วก็สิพากันนอนแล้วทุกคนเด้เดี๋ยวนี้ก็สามโมงแล้วใกล้สิแจ้งแล้วทุกคนเด้ อ่า อ่า อ่าเฮากำลังล้างมือทุกคน อ่า เดี๋ยวเฮาก็สิพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันนอนแล้วเฮาก็มื้อเช้าสิตื่นเช้าแล้วก็สิหาลัดเช้าเลยทุกคน
เอาเดี๋ยวถึง เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาเถอะ เดี๋ยวมามาเดี๋ยวมาไงนะ แม่มันอะไร เอา นี่เรื่องเรื่องเจ้าเออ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 เลย นี่แหละก็เป็นเรื่องหมดเลย นี่เลย อ๋อ ไปคุยน้อย
เฮ้ย mà nè nè đây
อ่ะ เนี่ย ดีลองเบิ่งเลยเกิดอะไรขึ้นเพื่อนเปล่าตีดี ไหนไม่อย่างไร เอารวมนี่
Bên vậy
มันลอยรัดตั้งแม่มึง อะไรนะ
nó
เออ
mà mãi rồi
บ้าง
Cho nên chơi mà bảo. เดี๋ยวนี้ก็แจ้งเนาะฮอดยามตอนเช้าแหละเพราะว่าฝนก็ยังบ่เช้าตกอยู่ทุกคนเลย ฝนก็ตกแห้งๆขึ้นกว่าเก่าอีก เดี๋ยวเราก็ถ้าฝนเช้าตกหน่อยหนึงแหละเดี๋ยวเราก็สิเดินทางกลับเราก็สิไปหานายพรานอีกผู้หนึงเลยทุกคนเลย อาสิเป็นจั่งใดนั่นก็ติดตามต่อรับชมนำกันเนาะทุกคน ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะว่าสิหมานหรือบ่ เดี๋ยวนี้ฝนก็ได้เช้าตกแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็สิกลับไปหาอีกนายพรานผู้หนึงแล้วก็สิพากันกลับทุกคนเด้อ เพราะว่าบ่มานอยู่ทุกคนหนาวก็หนาวฝนตกเมื่อคืนทุกคืนนี่ พอชวนพันก็เวลาก็ได้ย่างไปก่อนแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวเราก็สิเดินทางทางกลับกันทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละทุกคนเลย ถือว่าบ่มานอยู่ทุกคนเลย ฝนตกก่อนนั่งห้างกับฝนตกก่อนทุกคนเลยถ้าฝนไม่ได้ตกบางทีอาจสิได้แหละทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละทุกคนเลยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าหรือว่ามื้อหน้าทุกคนเลยเอาสำหรับคลิปนี้ก็พันพุ้ยก็สิขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี